กัดอีกแล้ว กบยางกรีนแพดดี้ขนาดนะ ไซส์สวยเลย ไม่ยกละ ไม่ได้ตกนานทำให้กล้ายก โอ้ย ไซส์โลกว่าครับ กัดกบยางกรีนแพดดี้นะครับ ของ King Fox ตีสามไม้ครับ เหมือนตัวครับ ออก นี่ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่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  อยู่ อยู่ โอ้โหไซส์โลอีกแล้วครับนั่นนะ นี่ครับ กบยางกรีนแพดดี้ ไซส์โลอีกแล้ว นี่มาอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงที่น้ำขุ่นๆนี่ครับมันกัดตรงนี้แหละ นี่ สุดยอดฝากผลงานไว้ด้วยครับ งานปลาช่อนกบยางกรีนแพดดี้ของ King Fox นะครับ เอาอะไรวะ ลูกวะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว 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 นี่ โอ้ยช่อนห่อสาหร่าย อีกตัวนึงครับ นี่กรีนแพดดี้คิงฟ็อก ป่ายังอยู่เหยื่อก็ยังอยู่ สุดยอดครับ โอ้โหเสียงดังฟังชัด ต้มยำ หรือว่าปลาช่อนลุยสวนดีครับนั่นนะ ลองไปดูว่าได้กี่ตัว สามสี่ตัวได้นะครับ อืมอืม อุ้ย ว้าว น่าจะหมดแล้วมั้ง ห้าแต้ม กบยางกรีนแพดดี้คิงฟ็อกนะครับ สุดยอดขนาดนั้น กลับบ้าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ